มันได้
แดดพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ บ่เพี้ยนแล้ว กินจะว่าไปเครื่องอันนี้เรา
เออจังทายเลย
มาขึ้นพ่อคนนี้ซ่อนผู้ใดเลย
เอาโลด
อืม มาค่ะ แก้แห้งกัน ตำมั่ว ใส่ปลาหมึก ปลาหมึกใส่กุ้ง ใส่หอยเชอรี่แล้วก็สามปลาแซลมอนน้ำได้นี่ อืม
เหรอ
อืมใส่ปลาแซลมอนเต็มนึง
ว่าอยู่อีหยังเละๆหันสุดดอก
<laughs> เออมันแดดค่ะมันแดดสีสัน
ว่าแล้ว
โอ๊ยเผ็ด อืมมากับพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์สวัสดีวันอาทิตย์ สีสันแจ่มจันทร์นี่แต่ว่ามันหนึ่งมันแดดมันก็เลยเห็นอันนี้ เบิ่งนี่ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกกับต้นคูรูใช่ไหม
อืม
อืม
ไปเอาซ่อนก่อน ซ่อนกาแฟกันเนี่ย
อืมพวกกินข้าวนั่น
เออพวกขี้คร้านใหญ่
กลัวอะไรยังกับข้าวซะเบ้อ อืม ว่าบอกพี่ขอหลองสัมันเป็นเพชรเนาะ
อืม เผ็ดแสบ
ใส่อืมใส่สองหน่วยยังได้น่ะ
ๆเหรอ
อืม
ปานว่าใส่บักพริกอันนั้นเฮา ห้าหกหน่วยพุ่น
อืมเขาว่าบอกพริกแบบนี้เผ็ดบอกพริกที่เผ็ดที่สุดเลยพริกก็พริกธรรมดาอีก
แม่น ตะกี้เบียร์เผ็ดเดี๋ยวนี้เบียร์บ่เผ็ดแล้วเด้ปกติ
โอเค
อืม
พริกกินเผ็ดบ่ล่ะ
ชิน
มาค่ะเพื่อนๆเออ เนี่ยเบิ่งแล้วมันเป็นขาวๆเพราะว่า
อืม
แดด สีสันเป็นตาแซ่บอยู่ มันเมื่อจริง โอเค
เออขาวคือเก่า
อ่า เบิ่งมันจะจ่ายให้เบิ่งจ่ายนะพี่น้องเนาะอืม
อันเก่าหั่นล่ะ
อืม บ่อันมันขึ้นมาในลงพี่น้องอืม
ว่าติ เอ้ยหน้าข้อย
อืม มากับพี่น้องค่ะ <laughs> เบิ่งทานั่งทากินเรียบร้อยพ่อปั่นยังไงพ่อปั่นไปเยี่ยมบ้านแม่ยาผลเนื้อค่ะเออ สวนดอกไม้ ในสวนดอกไม้ค่ะ อืมผมผม
แดด แดดเนาะ
อืม แดดก็ แดดก็จมฝนก็จมค่ะพี่น้อง อืม
ได้ไปนี่
อะไรลง มาลงนำก็เออทำอะไรไม่ได้อาหารนำ
ได้ไป
มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆเอ้ย
แซ่บตามภาษา
อืมแซ่บตามภาษาค่ะ มารอกินแต่มื้อคืนพุ่นพี่น้องเอ้ย แน่บ่เห็นหงหน้าเจ้าของมันคือจังเจ้าของงามนี่ อืม
ก็สิบ่งามอยู่หว่า
เบิ่งตัดปลาหมึกก็บ่ขาด
อืม ใส่ให้กินนำแหน่ ได้กินแต่ปลา
อืม <laughs> พอแต่แนวแล้วแล้ว ไปสู่ของเอ็นเลย ยันยันพี่น้องเห็นจิอีจิ
บ่เห็น
อืม
คาโต๊ะอยู่
เออพี่ยำพี่กันเนี่ยมากคือว่า
เผ็ดบ่ บ่เผ็ด
มันก็บ่เผ็ดเลยล่ะ แต่ว่ายังแสบลิ้นอยู่นี่ สายไหลดีกับพี่น้อง
อ๋อคือมิดแท้
อืม นิ่งไป
คือมิดแท้ คือบ่ปากบ่เว้ากับพี่น้อง
จ้า น้องไปกินเนาะ
กินคำใหญ่ๆ
อืม
อย่าไปอย่าอย่าไปกินคำน้อยๆใส่พี่น้อง
ตำใจมั่วซั่ว อืม
<laughs> กินคำใหญ่ๆ
อืม แล้วเนี่ยในคนเขาเรียบร้อย
อืม
โอ้ยเพชรพี่น้องเอ้ย มันแสบลิ้นในกว่าเขาสิศูนย์น่ะ จังหน้าที่แล้วล่ะ กินได้พี่น้องซ้ำนี่ละค่ะ ไปแล้วไปแล้ว อุนสกออลลาฮะเอียนฟินซันดา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักที่มากดติดตามให้เด้อค่ะเด้อ ที่มากดเบิ้งให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับโอ้ยเพชร
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละฮอดแดค่ะฮอดแดอืมก็ไปแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆเอ้ยอีลาเพชรอืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว